ให้โทษเลยให้โทษเลย
เขาจะจ่ายก็จ่ายค่าใช้จ่าย เขายอม
อืม
แรงจริง
แรงดีมาก
เออแรงจริง
ซื้อเลยไหมคะ ไม่ไม่เป็นไรหรอก
โทษไม่เป็นไรจะได้โทษไม้ได้
ต้องโทรไปบอก ไม่งั้นเขาก็ปิดร้าน เขาปิด เรารอ
ไม่
พี่เอิญอย่าปิดร้อนนะหมู
โอ้น่ารักไป
อ๋อร้อยหกสิบหก
รอแป๊บนึงกำลัง
ไม้
ไม้สั้นไม้สั้นเลย ต้องต่อไม้หน่อยแล้วต่อไม้หน่อย
มาแน่วันเนี้ยวันศุกร์เนี่ย อ๋อยังไม่เก็บ
กลับแล้ว
เก็บตีหนึ่งเก็บตีหนึ่งเก็บ ว่าพี่ก็กลับบ้าน
กลับไปทานอะไรอีกไหมคะคือ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่ทานอะไรเลยอืม
ใช่เพราะว่าทานข้าวกันมาก่อนมาตีอะไรเงี้ย
พี่ปุ๊กยังน่าจะไปกินอยู่
อืม
มันจะอ้วนอะไรตอนนี้แหละ
ใช่เพราะว่ามันดึกแล้วก็เดี๋ยวถ้าเรากินแล้ว
อืม ต้องรอย่อยอีก
ใช่รอย่อยอีกไม่งั้นพอเรานอนแล้วมันก็จะกรดไหลย้อนไง
พี่กุ๊กเลยทั้งเลอทั้งตดเลยก็เลยบอกว่ากินแบบ ก็กินเร็วแล้วเขาเป็นคนกินอะไรไม่ค่อยเหลือคือเสียดายแล้วเก็บเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม มากินแล้วนอนกี่
โอ้เขานอนยาก
ยามอ่ะ อ๋อเขาก็
ยากมากค่ะ
ก็รอย่อย
ถ้านอนง่ายสุดคือนอนบนรถโยกไปเยกมา หลับ แต่พูดถึงพี่อีทเนี่ยนอน
หรือว่าชอบนอนเปร
พี่แต่อย่างคนนอนไวต้องอายุยืนก่อน นะพี่อีทเนี่ยนอนไวเลยใช่ไหมพี่อีทก็ตื่นเช้าเลยทีเดียว
นี่ถ้าไม่ ใช่ถ้า ใช่ คือถ้าไม่เล่นถ้าไม่เล่นแบดอะสามทุ่มอะหลับแล้ว อืม นี่ก็เลยก็เลยแบบสักสองวันก็โอเคยังพอทนนะ เดี๋ยวจะง่วงแล้วเนี่ยจะง่วงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพออาบน้ำอะไรเสร็จนะเขาก็หลับเลยปิดไฟนอน
นอนเลย แล้วนี่ชอบเปิดไฟพี่โค้ก ทำงานก็เปิดไฟสองกล้องนั้นต้องปิดไฟหลับ
เจ้า ถ้าหิวหิวก็อาจจะผลไม้สองสามเม็ดอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนลำไยอะไรเนี่ยผลไม้ในตู้เย็นอ่ะเขาก็กินแบบ คือแบบชื่นใจสักสองสามเม็ดอะไรเงี้ยบางทีก็น้ำมะพร้าวสักหน่อยนึงเอา
สวยอ่ะของภูมิ
นั่งอยู่นู่นเอาไปให้ปุ่มเลยไหม
สวัสดีครับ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 
ยังไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ลินดีกว่า พี่เท่าไหร่เอ่ย
สองหนึ่ง
อ๋อกีฬากลับกันหมด
สามสี่ ในฝั่งโค้งมีดิเธอเธอ เที่ยวนะ ทำลายฉัน
อันนี้ไม้มันสั้นใช่ไหม
ค่ะ
ไม้มันแคบ มันเรียว
ไม้มันไม่ดี
ต้อง
คือถ้าไม้ดีเนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนแต่นี่ไม้ไม่ดี
ต้องต่อไม้ไหมที่ไม้สั้นไปไหม
ๆตีกับกองนี่เหนื่อยเลยอะ ครับ มาวลิศนะไม่ใช่อังคณา
ไม่ได้อีกแล้ว
ใครที่ใครที่มีอังคีนา
ครับวันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องต้องนั้นนะต้องเปลี่ยนแล้ว โอ้ยดู ดูเขาหลอก
เล่นอย่างนี้
มีเวลมาลางลางมา
มีลูกตาม้าอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ก็ใช้ลูกสีเหลือง
โอ้มันขึ้นเรื่อยๆเลย ยอดเลย ไม่ค่ะหาดใหญ่ขึ้น
ไอ้ครูเกือบไปนะเกือบไปนะ อืม
อ่ะต้องต้องไปซ้อมกับครูใหม่ตีไม่ถึงหลังเลยไม่มีแรงไม่มีกำลังที่จะออกลูก
นะเราทีวง วงแล้วก็อะไรกำลังข้อกำลังเนี้ยเราบางทีเราใช้กล้ามเนื้อไม่ถูก
เราไม่เก่งอ่ะเราก็เหมือน
เออใช้กล้ามเนื้อไม่ถูกใช่
แรกๆอ่ะออกแค่นี้ด้วยซ้ำแรกๆเริ่มมาเริ่มมาโอเค
ต้องเปิดต้องเปิดไหล่ ต้องเปิดไหล่บางคนก็ต้องเปิดไหล่เนี่ยเปิดไหล่ลาดลงแล้วปุ๊บ
ที่บอกว่าอะไรผูกคู่ให้แต่อย่าพูดเขา
อืม อืม
อืม แก๊ปแทบไม่ขยับ
อืม อ่า <laughs> สมอง ตีลูกโชยอ่ะตูดลูกขึ้นมาสิ
แก๊ปเหมือนแบบยืนนิ่งๆซ้ายทีขวาที
แรงข้อเขาดี
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
ตกลงได้ไหมคะพี่ไม่
แต่เมื่อกี้ข้าวที่ดินของสามเลยนะแต่เดี๋ยวรอวันพุธตีของเติ้ลอะไรนะ อะไรร้อยอะไรร้อยร้อยอะไรพันพันนะ
แล้วก็สองไม้นี่สี่ เสียห้าพันแน่ๆ
เก้า
ไปละ น่ารัก ป้าถือยัง ป้าถือยัง
เจ็ดเก้า
โอ้โหปักเลย
ไม่ไปไม่ไป ฝังแดนตัวเอง
โอ้ยหนึ่งเมตรอ่ะ หนึ่งเจ็ด
แล้วตื่นกี่โมง ไม่เช้า
แปดสอง
แล้วไม่มีใครเล่นบ้านนอน
สี่แปด ไอ้ยา ห้าไอ้ที่ครับรุ่นเราหมดกันหมดเอาไหม หกแปด
มันชี้ให้ดูด้วย เลี้ยงชี้ให้ดู ชี้ให้ดู ไม่ต้องเลี้ยงแบบไม่โอไง ต้องเลี้ยงแบบไม่โอ ถ้าเลี้ยงโอมันก็จะแบบ แหง เหมือนก๊อฟเนี่ยแหง แต่มาเลี้ยงเหมือนกัน ไม่ มาโอมีโอเขาไม่สบาย
พวกนี้คือมันเซตหนึ่งเซตสองติดกันไปเลย
จะ ร้องให้ ร้องให้ให้มา ไม่งั้นก็ไม่ลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป เก้าศูนย์
ไม่ต่อให้ มันเจ็บลงแต่ ให้ให้เห็นชี้ให้ดู
มอนโดนลุม แกทำอะไรน้อง แกทำอะไรน้อง
ต้องยอมนะพี่กุ้งนะ